สวัสดีครับ เพื่อนๆในวงการนักสะสมแบงค์เก่าแบงค์แปลกแบงค์โบราณนะครับ วันนี้ผมนำเสนอแบงค์50รุ่น ที่ด้านในนี้นะครับเป็นสมเด็จย่านะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จย่า นี่นะครับ เหลือแค่2ใบสุดท้ายนะครับ เพียงแต่ว่าใบนี้จะมีตำหนิตรงที่ว่ามีอักษรภาษาเนี้ยพิมพ์อยู่ครับน่าจะเป็นแบงค์ที่โปรยทานหรือยังไงไม่ทราบนะครับพอดีมีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านนะครับ แล้วก็ถามผมว่า ใช้ได้ไหมผมก็บอกโอเคมีรูปพระเจ้าอยู่หัวเราไม่ใช่แบงค์เก่าเอ้ยไม่ใช่แบงค์ปลอมก็ใช้ได้ครับ ผมก็เลยรับไว้ครับ ตอนที่ผมขายอาหารนะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจแบงค์ใบนี้ก็โทรมาติดต่อสอบถามที่ผมได้โดยตรงนะครับ ที่ 0881947391 ผม PaTat ครับจังหวัดชลบุรีครับยินดีต้อนรับสู่ภาพชนทุกท่านครับ